ขออนุญาตถามอาจารย์เสรีในเรื่องของการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุ เรามีความพยายามสานสัมพันธ์มานานแล้ว แต่ทำไมถึงมาสำเร็จในยุคลุงตู่ครับ
ทั้งหมดคือสามสิบสองปี นะครับ หลายคนที่แรกเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องของการขโมยเพชร แต่ที่จริงไม่ใช่ การขโมยเพชรเป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่เรื่องที่สำคัญก็คือคนของเขาเนี่ย มาถูกสังหารในประเทศไทยแล้วไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นคดีหรือว่าจบคดีได้
ครับ
ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยหายไปสามสิบสองปี ก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าซาอุเนี่ยเป็นแผ่นดินทองของคนไทย ในการที่จะไปทำงานนะครับหลายคนเนี่ยส่งเงินมาสร้างบ้านสร้างช่องส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือกัน แต่พอเป็นอย่างนี้ปั๊บสัมพันธภาพขาดสะบั้น จากเอกอัครราชทูตมาเป็นอุปทูตจากอุปทูตมาเป็นเลขาทูตแปลว่าลดลงเรื่อยๆ
หัวทูต ครับ ลดลงมาเรื่อยๆ
แต่ทีนี้ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยนะครับ ทางด้านซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็มีการผ่อนคลายมาตรการเพราะว่าองค์รัชทายาทซึ่งขึ้นมาดูแลประเทศเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างผ่อนคลาย แล้วปรารถนาที่จะทำให้ซาอุเนี่ยสร้างสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆทั่วโลก
อืม ครับ
นะครับ ก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะถึงเวลาที่ระหว่างซาอุกับไทยที่ไม่มีความสัมพันธ์กันมาหรือมีความสัมพันธ์ระดับล่างเนี่ยมาเป็นเวลาสามสิบสองปี ก็บังเอิญก็มีการประชุมนานาชาติครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
ลุงตู่ไปบ้าง รัฐมนตรีดอนไปบ้าง
ไปบ้าง
แล้วก็มีโอกาสที่เราได้เจรจากันในลักษณะทวิภาคี
อืม
ก็คือระหว่างสองประเทศ เป็นที่พออกพอใจกัน เมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็เลยมีการเชิญ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเรา ไปเยือน ซึ่งรัฐมนตรีดอนก็บอกว่าจากการไปเยือนเนี่ยได้ประโยชน์อย่างมากมาย
ครับ
จนกระทั่งในที่สุด ความสามารถของรัฐมนตรีดอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ความสามารถของข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ สามารถทำให้ซาอุยอมรับ แล้วก็เชิญให้นายกรัฐมนตรีของเรานั้นเนี่ย ไปเยือนซาอุ
คิดว่ามีผลประโยชน์อื่นแอบแฝงนอกจากการสานสัมพันธ์ในเรื่องของแรงงานการท่องเที่ยวหรือเปล่า
คือพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม
คือเมื่อมีการสานสัมพันธ์กันเขาก็ได้เราก็ได้เมื่อกี้ต๊อบพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าเปิดสัมพันธ์เนี่ย เราก็ได้ตรงที่เขามาเที่ยวเรา
อ่า
เขาก็ได้ที่เราไปเที่ยวเขา
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยที่ไปเที่ยวในประเทศตะวันออกกลางเนี่ยก็มีไม่น้อย
อืม
นะคะเราไปดูไบกันเราไปโดฮากันนะคะเราไปบาเรนอะไรต่างๆนานา นี่ต่อไปก็คือ เมืองของประเทศซาอุดิอาระเบียก็จะเป็นหนึ่งเมืองที่เราไปเที่ยว
อืม
แต่ขณะเดียวกันเขาก็จะมาเที่ยวเราด้วย
ครับ
ประโยชน์ที่ได้นั้นได้อย่างแน่นอนเพราะซาอุเวลามามาเป็นครอบครัว
อืม
แล้วก็เป็นเศรษฐี พักโรงแรมแพงกินอาหารแพง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นประโยชน์นะครับ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยเรื่องของอาหารฮาลาลนี่ก็ถือว่ามีความพร้อม
แน่นอนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยฮาลาลเนี่ยเรามีคู่แข่งอยู่สองประเทศก็คือมาเลและอินโดนีเซีย
ครับ
นะคะแต่ประเทศไทยเราเนี่ย เอ่อเมื่อเราสามารถทำตามกฎฮาลาลได้อย่างถูกต้อง
อืม
เรามีอาหารที่มีรสชาติดีกว่า
อ
ถูกต้อง
ืม
คือถ้าเกิดว่าเขาสำรวจแล้วอินโดนีเซียก็ทำตามกฎ มาเลก็ทำตามกฎ ไทยก็ทำตามกฎก็แปลว่าอาหารฮาลาลทั้งสามแห่งเนี้ย น่ากินทั้งนั้นน่ะ
อืม
แต่พอเรามาดูเมนูของเราแล้วเนี่ยเราเหนือกว่าเยอะ
อืมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ปรากฏว่าพอไปเยือนในครั้งนี้แล้วเนี่ย เราจะได้เห็นการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี
อืม
เดินพรมสีม่วงซึ่งคนไม่เข้าใจโอ้ยไม่สำคัญแน่เลยเนี่ยเดินพรมสีม่วง
ครับ
ไม่ใช่ ซาอุเนี่ยเขาเบื่อพรมแดง
อา
ใช้มานานแล้ว เขาก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันดูเท่เก๋ไก๋ บังเอิญเขาเป็นเมืองทะเลทรายที่พอถึงหน้าฝนหน้าที่เขามีน้ำเนี่ย ดอกลาเวนเดอร์เต็ม
ดอก อา
พื้นทะเลทรายเลยมันเป็นสีม่วง
สีม่วง
เขาก็เลยใช้สีม่วง
อืม
การต้อนรับขับสู้นั้นเป็นขบวนใหญ่ การเจรจานั้นก็มีบุคคลสำคัญมานั่งเจรจามากมายก่ายกอง
อืม
นะคะซึ่งในการเจรจาที่มากมายก่ายกองอันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นความสำเร็จของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยซาอุ ที่ส่งผลดีมากมายตอบเดี๋ยวพี่พูดเรื่องนี้ให้ฟังเอายาวๆเลย
แสดงว่า ยืนยันว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ
ไม่ใช่บังเอิญครับเป็นความพยายามของนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีดอนและข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับ